ดูดวงกันนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ด้วยไพ่พรหมญาณ ข้อแรกนะคะ ไปดูตัวคุณก่อนว่าคุณคือใคร คุณก็คือคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่เข้ามาเป็นความรักที่แท้จริงนะคะ ไพ่อันนี้เป็นไพ่พระรามแผงสอน หรือช่วงนี้คุณมองว่าคุณอะต้องการที่จะมีความรักและ ส่วนในสถานะของคุณเนี่ยเป็นคนที่รักตัวเองเป็นอยู่ในสถานะที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี จิตใจดีเนี่ยแม้กระทั่งหมูอะยังยอมให้ขี่ได้ นั่นแสดงว่าเป็นคนที่ เอ่อมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แม้กระทั่งสัตว์เนี่ยยังรับรู้ถึงบรรยากาศได้เลยนะคะ แล้วทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารหรือเปล่า เพราะขึ้นคำว่าเทพพุทธ เป็นคนที่พูดจาดี แต่คุณน่ะจะเจอแต่ในเรื่องราวของความรักที่มันไม่ค่อยโอเค ความรักที่เข้ามาแล้วมาทำให้คุณผิดหวังเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตัวคุณน่ะบางครั้งอารมณ์จะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็อยากมีความรัก เดี๋ยวก็อยากอยู่คนเดียว <laughs> หรือบางครั้งก็อารมณ์จะคอนโทรลไม่ได้ในบางครั้งบางคราว มันจะเกิดอาการเป็นแบบคล้ายๆลมร้อนในฤดูเมษาเดือนเมษาอะไรแบบนั้นนะคะ อืม ที่ผ่านมาเป็นข่าวคอของชีวิตของคุณน่ะ คุณน่าจะเจออะไรหนักๆในชีวิตน่ะมาเยอะ แต่ก็ไม่ได้ท้อถอยหรือว่าจะต้องเอามาเป็นตัว toxic ดราม่าในชีวิตขนาดนั้น เพราะด้วยตัวของคุณน่ะ เหมือนกับคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือมีเทพคุ้มครองที่ดีอ่ะ ก็เลยรอดพ้นมาได้ตลอด มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเคยไหมที่เป็นแบบอยู่ดีๆคุยกันดีๆอ่ะ แต่เขาก็เงียบหายไป เขาก็หายไปเลย เป็นแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แล้วคุณก็งง เฮ้ย ทำไมอ่ะ ฉันทำอะไรผิด ฉันไม่ดีตรงไหน หรือเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าตัวคุณอ่ะมีเทพปกปักรักษาอยู่ เขาก็ปัดออกไป คนไม่ดีอ่ะ เขาก็จะอยู่ไม่ได้ หลายครั้งหลายครามาแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูคนที่คุณดิวอยู่ในใจนะคะ ตอนนี้เขาเป็นเช่นไร ตอนนี้เขาเป็นเสมือนกับพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ก็คือนอน นอนแต่ว่าคิดเรื่องราวต่างๆ นอนเหมือนกับแค่หลับตานะ แต่ใจเขาไม่หลับ ใจของเขาอะยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในเรื่องราวของความคิด การดำเนินชีวิตหรือการวางแผน เขาเรียกว่านอนสมาธิอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเขาเนี่ยก็ผ่านเรื่องอะไรมาเยอะ ความรักที่ไม่ดี ความรักที่ผิดหวังนอกใจอย่างเงี้ย และเขาก็ต้องการที่จะมีใครสักคนหนึ่งและในช่วงเวลาเนี้ย เหมือนกับ ห่างหายจากความรักไปนาน บางครั้งก็เหนื่อย อยากมีที่ปรึกษาบ้าง เริ่มอยู่คนเดียวแล้วไม่โอเค อยากหาคนมาดูแล หรือเขาก็อยากที่จะดูแลคนอื่น เพราะไพ่ของเขาขึ้นคำว่าพระพิรุณ พระพิรุณเนี่ยก็คือผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ ออกรบสู้ศึกนะคะ แล้วก็ต้องการใช้เวลากับคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ ที่ผ่านมาก็เขาก็ไม่ใช่เล่นนะ ในความหมายอะ ก็มีการได้ใช้ชีวิตแบบเป็นสายเปย์ทุ่มเทเหมือนกัน หรือว่าเป็นนักรักตัวยง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ เบื่อละ สถานที่ต่างๆที่เคยไปเที่ยว ก็ไปมาหมดแล้ว อยากอยู่บ้าน อยากอยู่กับคนรัก อยากอยู่กับลูก หรือทำอะไรที่ตัวเองปรารถนา เพราะมันผ่านมาแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยไง เรื่องพวกนั้นน่ะ แต่ก็ด้วยช่วงวัย และเขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ กับเขาอะ มันแลว่ามีความแตกต่างกัน แต่ด้วยความแตกต่างเนี่ยเขาชอบนะ เพราะเขาสามารถเอามาปรับปรุงหรือว่ามาดูมุมย้อนกลับในตัวของเขาว่า เออ บางครั้งเนี่ยคำพูดของคุณอะทำให้เขาอะนึกคิด แล้วก็เห็นภาพตัวเอง ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตัวเขาจะเป็นที่หนึ่งตลอด คือใครพูดอะไรไม่ได้ เขาจะต้องถูก เขาจะต้องไม่ผิด <laughs> หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอีโก้สูง ด้วยการศึกษาดี ความรู้ดี แล้วก็เป็นคนที่เก่ง ก็เลยไม่ค่อยที่จะฟังใครนอกจากตัวเองเท่านั้น แต่สุดท้ายมันก็เหงาไหม อยู่ที่สูงแต่ไม่มีใครอยากคุยด้วย เพราะด้วยเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วพอเวลาอยากที่จะพูดคุยกับใครเนี่ย คนเขาก็จะแลว่าน่ากลัวนะ กำลังเข้ามาเพื่อจับผิดอะไรเขาหรือเปล่า หรืออะไรยังไง อาจจะเป็นด้วยว่าตอนหลังๆเนี่ยเขาเริ่มมองว่าสิ่งที่เขาเป็นน่ะ มันไม่ใช่ความสุขหรอก แต่มันเป็นการสวมหัวโขน และมันก็ไม่โอเค เพราะแต่ก่อนเนี้ยตัวของเขาอะ เอาเข้าจริงเขาก็ไม่ใช่คนที่จะมีอีโก้ขนาดนั้นน่ะ เขาก็เป็นเหมือนครูบาอาจารย์เนี่ยแหละ คือชอบ เอ่อ แนะนำให้ความรู้ผู้คน แต่พอมาระยะหลังเนี่ย เข้าใจว่าเขาไปเจอเรื่องราวที่มันไม่โอเค เลยส่งผลให้ชีวิตน่ะมันเครียด มันผิดหวัง มันเสียใจ แล้วอยู่ในช่วงที่เขายังจะต้องฮีลใจตัวเองก่อน ยังไม่ได้เต็มร้อยกับการปรับอารมณ์หรือความรู้สึก เลยทำให้ตัวของเขาเองอะ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เวลามีปัญหาเขาจะอยู่ในถ้ำแบบพระฤาษีอะ ไม่สุงสิง ไม่ยุ่งกับใคร หรือแม้กระทั่งบางทีถามอะไรเขา เขาก็ไม่ตอบเอาซะดื้อๆ เพราะเขามองว่ามันเป็นช่วงที่เขาอะ จำเป็นจะต้องใช้สมาธิมากๆ และก็มีอารมณ์โมโหร้าย อืม เลยทำให้ตัวของเขาอะพยายามที่จะกระเทาะอีโก้ออก เพราะเขารู้ว่าขืนเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะ สิ่งที่ได้อะมันไม่ใช่ความสุข แต่มันคือกิเลส กิเลสตัวใหญ่เลย ซึ่งตอนเนี้ยเขาอยากจะยกทิ้งไปให้หมดเลยในเรื่องราวตรงเนี้ย และที่ผ่านมาตัวของเขาเนี่ยอยู่คนเดียวมาซะชินละ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหงาอ่ะ มันไม่ได้มีความสุขกับการอยู่คนเดียวแต่ก่อนเนี่ย ชอบมาก ไม่ชอบให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเยอะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนก็ไป ไม่จำเป็นจะต้องมีใคร แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดแล้ว เพราะว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วไง ที่มันขึ้นคำว่าพระรามแผงสอน นั่นก็คือว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องมีคู่แล้ว ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เอ่อ ด้วยเวลา timing ที่ใช่นั่นน่ะ เลยทำให้ตัวเขาอะรับรู้ได้ว่าเขากำลังที่จะละเลยในสิ่งที่มันจำเป็นในชีวิตส่วนหนึ่ง ก็คือการที่จะต้องมีความสุขกับคนรักแล้วก็คู่รักได้แล้ว ซึ่งจริงๆในใจของเขาอะ เขาอยากจีบคุณมากเลยนะ แล้วเขาก็อยากดำเนินความสัมพันธ์ แต่ที่ผ่านมาด้วยอีโก้ไง ด้วยแรงทิฐิ ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก ถ้าฉันจะทำก็คือฉันอาจจะพูดง่ายๆ หวังแค่ สิบแปด บวกกับเธอเสร็จแล้วก็คือจบกัน ก็ไม่ได้ผูกพันขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะเขาไม่ได้คิดในเรื่องราวของการดำเนินความสัมพันธ์แบบเรียนรู้หรืออะไร คืออารมณ์พอต้องการก็จะทำให้มันจบสิ้นแล้วก็แล้วกัน นั่นเป็นการหักหาญน้ำใจจนเกินไป อันนี้เป็นภาพในอดีตที่เขาคิดอะนะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วไง มันเป็นไพ่ของพระรามกับนางสีดา นั่นแสดงว่าตัวของเขาอะเริ่มที่จะคิดอะไรที่ไม่เอาแต่ใจจนเกินไป แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องหรอก อยู่ๆไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์อะไร แล้วก็จะมาอุ้มคุณไป เหมือนกับการไม่ให้เกียรติ เพราะเข้าใจว่าคุณเป็นของตาย คุณเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเขาอยากจะทำอะไร มันดูโอหังเกินไป แล้วตอนนี้สิ่งที่เขารับรู้ได้คือ เขารู้สึกกระดากกับความคิดของเขาเมื่อแต่ก่อน ว่าทำไมเขาถึงคิดอะไรได้ทุเรศขนาดนั้น <laughs> ในขณะที่ตัวคุณอะใสบริสุทธิ์น่ารักแล้วก็ดีมากๆ เขาเริ่มเห็นภาพในอดีต ในอดีตของเขามาเรื่อยๆว่ามันไม่ดี มันไม่น่ารัก เลยทำให้ทุกอย่างในชีวิตของเขาเนี่ย มันไม่มีความสุข ทั้งๆที่เขาควรจะต้องมีความสุขได้แล้วอะ อาจจะเป็นเพราะว่าถึงคราวแล้วล่ะ ที่ตัวเขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเอง คุณเข้ามาทำให้เขาดีขึ้น คุณทำให้ตัวเขาอะเริ่มเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็คิดเป็น เริ่มใจเย็นมากขึ้น แล้วก็การรอคอย เขาอะ อยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณแล้วในช่วงเวลานี้ในรูปแบบของคนรักแล้วก็คู่ครอง ถ้าเขาบอกกับคุณได้เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ฉันน่ะ จริงๆอ่ะฉันชอบเธอมาตั้งแต่นานแล้วแหละ แต่ฉันเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วก็มีอีโก้ บางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจตัวฉันเองเหมือนกัน ว่าทำไมฉันจะต้องเป็นแบบนั้น เพราะบางครั้งมัน control ความรู้สึกไม่ได้ และที่สำคัญคือเวลาที่มีใครมาถามเซ้าซี้อะไรฉันมากๆ ฉันจะรำคาญ คือฉันน่ะต้องการแค่เพียงว่า ฉันต้องการความรักจากเธอ เธอก็ต้องมอบให้ ฉันอยากคุยกับเธอ เธอจะต้องคุยกับฉัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ฉันไม่ต้องการ เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อรองหรืออะไรใดๆ ฉันรู้ว่าความคิดแบบนี้มันผิด มันเหมือนกับคนที่เห็นแก่ตัว แล้วก็ไม่เห็นถึงจิตใจของคนอื่น และที่สำคัญคือฉันไม่สามารถที่จะทำกับเธอได้เลย ด้วยบุญบารมีอะไรของเธอหลายอย่างอ่ะ มันทำให้ฉัน <laughs> เริ่มมองเห็นมุมแย่ๆของตัวเองอ่ะ มุมที่ร้ายกาจอ่ะ เลยทำให้ ตอนเนี้ยทุกข์ใจแล้วก็ทรมานใจมากๆเลยว่า เธอยังจะให้โอกาสคนคนนี้อยู่อีกหรือเปล่า เพราะเธอเคยเห็นภาพที่ไม่ดีของตัวฉันมาเรียบร้อยแล้ว กับการกระทำที่ไม่ดีของตัวฉันที่ทำกับเธอน่ะ แต่ฉันก็หวังใจว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เธอคงจะมีความเข้าใจนะว่าคนเราอ่ะมันไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ถ้ากลับเนื้อกลับตัวได้ แล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ ในเรื่องราวของความถูกต้องด้วยสติปัญญาไม่ใช่ใช้อารมณ์นำทาง หวังว่าเธอน่าจะให้โอกาสฉันบ้างอะนะ แต่ถ้าหากว่า เธอมองว่า อืม มันคงเป็นนิสัยที่แก้ไม่ได้ ก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเราก็พยายามที่จะแก้ไขอยู่ทุกๆวันนะ และเราก็บางครั้งอ่ะ ก็เหมือนเด็กคนหนึ่งแหละ ที่ยังต้องการความรัก จากเธออ่ะ เราเห็นเธอเรานึกถึงแม่ นึกถึงพี่สาวน้องสาวคนรัก เธอเป็นอะไรได้หลายอย่างนะ ในความรู้สึกของเราอ่ะ และเราก็ มีความภาคภูมิใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากที่เราอ่ะได้รู้จักเธออ่ะ แต่ตัวเธอเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเราอ่ะ ลอกแลกเกินไป เอาแน่เอานอนไม่ได้ จนทำให้เธออ่ะ ไม่ค่อยไว้วางใจ <laughs> แต่เราจะบอกว่าเราอ่ะ แอบสอดส่องเธอเสมอนะ เพราะเราอ่ะอยากรู้ชีวิตของเธอว่าเธอ มีคนอื่นหรือเปล่า เพราะเธอดูดีมากอ่ะ ขนาดเราเป็นคนที่ ดูแล้วหยาบโลน <laughs> หรือความรู้สึกของเรากระด้างอ่ะ เราก็ยังรู้ได้เลยว่าเธอมีดี และเธอก็เป็นคนที่ตรงชัดเจน ออกแนวดุใช่ เพราะเธอชัดเจนไง ไม่ก็คือไม่ แล้วเราก็ชอบแบบนี้ด้วยนั่นแสดงว่า ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังอะในวันข้างหน้าถ้าเราอะได้รักกันอะเธอจะไม่มีวันนอกใจเราอย่างแน่นอน และเธอก็คงจะมองว่าใช่และเธอล่ะหมายถึงฉันอะฉันก็จะเป็นพระฤาษีไง ที่จะอยู่แต่ในถ้ำจะทำงานหาเงินเพื่อเก็บมา ใช้ในครอบครัวระหว่างเราและในอนาคตถ้าเรามีลูกด้วยกันอย่างนั้นน่ะ นี่ตอนเนี้ยมันเหมือนกับช่วงที่เราอะได้รับผลกรรมของตัวเองแล้วนะ เราไม่เคยรู้สึกว่าเราจะต้องกังวลใจหรือว่ากลัว ว่าใครจะไม่รับรักหรือใครจะรับรักเพราะเราแต่ก่อนเรา มีคนให้เลือกมากมายอะแต่แต่ละคนนี้ร้ายกาจทั้งนั้นอะ แต่ตัวเธออะ เป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวเลยนะที่เรายอม ยอมที่จะให้เธอเป็นผู้ที่จะเลือก มันเป็นสิทธิ์ของเธอแล้วล่ะว่าเธอจะเลือกเราหรือเธอจะไม่เลือก แต่ให้มั่นใจได้ว่าเรารักจริงนะเราไม่ได้แค่หวังสิบแปดบวกเหมือนกับแต่ก่อน เพราะด้วยคุณค่าของตัวเธอมันทำให้เรารู้สึก ผิดมากๆที่มีความคิดแบบนั้นกับเธอนะ เธอเข้ามายกระดับจิตใจเราอะให้เราอะเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วทุกวันนี้เราก็ดีขึ้นมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการเงินการงานแนวความคิดต่างๆเนี่ย เธอทำให้เราอะ ดูมีคุณค่ามากขึ้นกว่าแต่ก่อนซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่ว่าเราจะไปไหนหรือทำอะไรมีแต่คนเมินหน้าหนีไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับเราอะด้วยความที่เราอะโอหังมาก เราเข้าใจว่าเธออะอาจจะมีการ ขอพรเผื่อเราหรือเปล่าอย่างพระแม่รัศมีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอื่นๆ แต่ตัวเราขอนะ เราขอว่าเราอะอยากเป็นคนที่ใช่ของเธอเราอยากอยู่ในชีวิตของเธอ และเราก็อยากให้ท่านอะ โปรดประทานพรให้กับเราด้วยว่าให้เราอะได้สมหวังในความรักครั้งนี้ อืม นี่เป็นภาพในอดีตแต่ก่อนนี้เลยนะสิ่งที่เราคิดว่าเราอะอยากที่จะ ได้เธอแล้วเราก็ สมหวังเสร็จก็ไปใช้ชีวิตโลดโผนแบบเดิมไม่ได้แคร์ แล้วสิ่งที่ได้นั่นก็คือความทุกข์ความทรมาน มันไม่แปลกหรอกที่เธอจะรู้สึกว่าเธอไม่ปลอดภัยอะในการคบเราอะ แล้วเธอก็คงจะกลัวจิตใจของเราอะนะว่าเราเป็นเหมือนคนที่ ไม่จริงจังชอบเล่นกับความรู้สึก แต่ต่อไปเนี้ยขอให้เธอได้เข้าใจว่าเราเปลี่ยนตัวเองได้แล้วนะแล้วเราก็อยากให้เธอเป็นคู่ครองเป็นคนรักของเราอะ เราน่าจะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกันไปยันถึง ตราบสิ้นลมหายใจเลยนะ แล้วเราก็ขอบอกไว้นะตรงนี้เลยนะว่าเราอ่ะจะทำดีเพื่อทุกๆคน เพื่อเธอ เพื่อลูก เพื่ออนาคตของเรา เราจะเลิกนิสัยเดิมๆแล้วอ่ะ ขอให้เธออ่ะให้โอกาสเราอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะ เราก็จะรออยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าตัวเธออ่ะมีคุณค่ามากๆต่อใจเราอ่ะ แต่ถ้าเธอไม่ให้โอกาสเรา เราก็ ก็คงจะต้องยอมรับอ่ะ แต่ก็หวังใจว่าเธอ เธอก็น่าที่จะได้เจอสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่นะ แต่ถ้าบุญบารมีเรามีถึงกันน่ะ แล้วเราอ่ะ ทำให้เธอได้มั่นใจอ่ะ เธอก็คงจะเป็นคู่ของเรา แล้วก็ได้อยู่ร่วมกันไปตลอดนะ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราอยากจะบอกกับเธอว่าเธออ่ะมีอิทธิพลต่อใจเรามากๆ แล้วเราก็ไม่คิดที่จะมองใครละ นอกจากเธอ อันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาให้แพนด้วยนะคะ สมัครเป็นสมาชิก หนึ่งร้อย บาท ได้ทำบุญพระแม่รัศมีเดือนละหนึ่งครั้ง หรือจะใช้การโอนมาต่างหากก็ได้ ชุดละ หนึ่งร้อย บาท แพนก็จะไปทำให้ในวันแม่นี้นะคะ มีหนังสือแล้วก็ Pocket Book จัดจำหน่ายอย่างเงี้ยนะคะ มีกล่องด้วย แล้วก็มีการ์ดข้อความ หกร้อย บาทรวมค่าส่งแล้วนะคะ อืม ก็ฝากไว้ด้วยดีนะคะ เป็นไพ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยาม มันจะมีอีกช่องหนึ่งนะ ก็คือวินนี่เก้าสิบสี่ทาโร่ที่แพนก็เปิดไพ่แต่เป็นไพ่ทาโร่นะคะ ก็เปิดใจเปิด โอกาสให้ตัวเองลองดูนะคะ ว่ามันก็มีความแตกต่างกัน บางคนก็จะมองว่าดูแพนพรหมญาณแล้ววินนี่ก็คงเหมือนเหมือนกัน มันเป็นไพ่คนละแบบนะคะ อืม ความเขาเรียกไง ความเป็นกิมมิคหรือว่าเอกลักษณ์ของแต่ละ แต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันไป แต่ถือว่าดีทั้งสองอย่างเลยนะคะ ก็เลยอยากจะให้เปิดใจลองเข้าไปรับฟังกันดู แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เพราะโครงการของแพนการดูไพ่เนี้ยจะได้บุญ เพราะว่าแค่คุณดูไม่กดข้ามโฆษณา ส่วนหนึ่งก็จะเป็นรายได้ แพนก็นำมาหัก แล้วก็ไปทำบุญให้นะคะ ทุกคนก็จะได้ผลบุญไปด้วยจากการดูเนี่ย โดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันหยุดยาวกันแล้วนะคะ วันแม่ก็เดินทางขอให้ปลอดภัยนะคะ แต่ยังไงซะก็มาร่วมบุญกันได้นะ พระแม่รัศมีไม่จำเป็นจะ แต่เฉพาะความรักนะคะ ในเรื่องราวของการเงินโชคลาภสุขภาพท่านก็ให้พรอยู่นะคะ แล้วช่วงนี้ก็จะมีแผ่นแผ่นทองนะคะ จัดจำหน่ายมีสองอย่างนะคะ ก็จะมีปลาพิฆเนศแล้วก็พระแม่รัศมีนะคะ แผ่นละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท อันนี้รวมค่าส่งแล้วนะคะ รายละเอียดใต้ description ด้านล่างก็จะมีเลขบัญชี อืม ก็ลองดูนะคะ เพราะแพนก็ใช้อยู่ติดแล้วนะคะ อืม แล้วก็ได้ผลด้วย หมายถึงว่าเงินเข้าไม่ขาดอย่างนี้ โชคลาภก็มานะ แพนติดสองอย่างเลยนะ สององค์นะคะ หรือบางคนอาจจะใช้การที่ไปไว้บนหัวที่นอนใช่ไหม หิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม หรือจะติดกระเป๋าตังก็ได้ เอาที่สะดวก เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีติดเอาไว้ และเงินส่วนหนึ่งอ่ะที่ได้ก็นำเอาไปทำบุญอีกนั่นแหละ มีแต่ได้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย ป้าพิฆเนศนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงาน การเงินนะคะ ขอคู่ก็ได้ท่านก็ให้ เขาก็เป็นสายเดียวกันน่ะ เขาพ่วงกันอยู่แล้วนะ พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี พระแม่กาลี แล้วก็ปาพิฆเนศ อย่างเงี้ย เขาสายเดียวกัน ทำดีได้ดีมันก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องราวของบุญกุศลของเราด้วย แต่รับรองว่าดีมากๆนะคะ ก็เลยอยากบอกต่อ มีไพ่จัดจำหน่ายด้วยนะคะ ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่ข้อความ ก็มีอยู่สามลายทักมาลายใดลายหนึ่ง เราก็มาคุยกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย